สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผม แอดดี้ AudioNice นะครับผมนะฮะในนามของร้าน AUDIONICE Center ครับตอนนี้ผมเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับของแบรนด์ใหม่นะครับที่ชื่อว่า Sound Vision ครับวันนี้ผมอยากจะนำเสนอชุดคาราโอเกะผมเชื่อเลยนะครับว่าความรักและความสุขภายในครอบครัวนะครับนอกจากฟังเพลงแล้วดูหนังดูภาพยนตร์แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นคือระบบของคาราโอเกะการร้องเพลงกับครอบครัวภายในบ้านหรือท่านจะร้องเองคนเดียวนะครับหรือกับคนที่ท่านรักก็ได้นะครับและแน่นอนถ้าชุดคาราโอเกะมันไม่ได้ เรียกว่าใช้แอมฟังเพลงในการร้องเพลงหรือใช้ลำโพงที่ฟังเพลงร้องเพลงเนี่ยมันทำไม่ได้ครับมันจะทำให้เสียงหรือว่าดอกลำโพงเนี่ยแตกก่อนนะครับผมดังนั้นจึงต้องใช้ลำโพงที่ถูกออกแบบมาเป็นระบบของคาราโอเกะครับ อีกในหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้แอมดูหนังหรือฟังเพลงมาร้องเพลงได้ไหม ยากนะครับนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งประการเราอาจจะต้องไปหามิกเซอร์หรือว่าตัวที่มีปรับ Echo ดังนั้นวันนี้ผมมีเรียกว่าแนวทางและก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะฮะของ Sound Vision ที่ได้ทดสอบมาแล้วว่าเสียงดีมากๆคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่จับต้องได้เป็นแอมคาราโอเกะที่มาครบ all in one ในตัวเดียวซื้อตัวเดียวจบแบบนี้นะครับแล้วก็ลำโพงที่เหมาะสำหรับร้องเพลงโดยเฉพาะสังเกตง่ายๆนะครับผมให้พี่น้องดูลำโพงของ Sound Vision รุ่นนี้ก่อนเลยนะครับนี่คือรุ่น เค เอส แปดศูนย์สาม ครับสไตล์ของเขานะครับจะถูกออกแบบมาเหมาะกับการตั้งอยู่ในห้อง living room หรือห้องดูหนังฟังเพลงหรือห้องที่เรียกว่าเอาไว้ร้องเพลงโดยเฉพาะได้เลยสามารถตั้งบนเชลฟ์วางหิ้งได้นะครับหรือท่านจะแขวนนะครับทางด้านหลังเขาก็จะมี ที่ต่อนะครับสำหรับขาแขวนไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมและตัวนี้บอกเลยนะครับว่าร้องออกมาแล้วเสียงเพราะมากๆเลยนะฮะเหมือนกับอยู่ในรายการ The Voice ยังไงก็ไม่รู้นะครับดูรูปทรงนะครับของเขาผิวจะเป็นแบบ High Gloss ครับนะฮะสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับก็จะเป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์นะครับแนวแฟชั่นแบบ modern หน่อยนะครับวางแล้วก็ดูหรูหราสวยงามนะครับเพราะว่า Sound Vision นั้นออกแบบมาดีมากๆนะครับ ผมให้ดูสเปคของลำโพงคาราโอเกะนิดนึงกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะใช้ดอก tweeter นะครับทางด้านบนนี้นะครับขนาด สาม นิ้วจำนวน สอง ดอกด้วยกันครับและ driver นะครับหรือว่าวูฟเฟอร์ของเขาจะมีขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วเลยครับ แปด นิ้วนี้ถือว่าใหญ่นะครับจะได้เสียงร้องที่กว้างนะครับแล้วก็ใหญ่แล้วก็เต็มพลังด้วยนะครับ ทั้งเปิดเพลงซาวคาราโอเกะ ตัวนี้ดีมากและเพลงร้องดีมากรายละเอียดดีมากสำหรับผมผมให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ทั้งหมดทั้งรูปลักษณ์ทั้งน้ำเสียงนะครับและก็ทั้งคุณภาพด้วยนะครับที่ได้ทดสอบมาแล้วนะอีกประการหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นคือแอมคาราโอเกะร้องเพลงนะครับซึ่งตัวนี้เป็นแอมรุ่นใหม่เลยมีชื่อว่า ดี เค เอ Series ครับซึ่ง ดี เค เอ Series นั้นนะครับจะประกอบไปด้วย สอง รุ่นด้วยกันนั่นคือ ดี เค เอ ห้าร้อย ครับและ ดี เค เอ เก้าร้อย ครับแตกต่างกันที่กำลังวัตต์ครับตามชื่อรุ่นเลยนะครับ ดี เค เอ ห้าร้อย ก็คือ ห้าร้อย วัตต์ครับและ ดี เค เอ เก้าร้อย ก็คือกำลังขับอยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์ครับสำหรับรุ่น ห้าร้อย วัตต์ ราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับและอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นใหญ่นะครับนั่นคือ ดี เค เอ เก้าร้อย ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทอันนี้ผมให้เลือกตามขนาดห้องห้องไม่ใหญ่มากเอารุ่น ห้าร้อย วัตต์พอครับแต่ถ้าห้องมีขนาดใหญ่สัก สิบ เมตรขึ้นไปเนี่ยนะฮะแนะนำให้เป็นตัว เก้าร้อย วัตต์นะครับผมตัวนี้ต่อออกลำโพงได้เลยแต่ตัวนี้ต้องเรียกว่าออปชั่นครบสวยงามนะครับรองรับจอภาพนะครับที่เข้ากับทีวีหรือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ของท่านในระบบ สี่ เค ด้วยครับและตัวนี้นะครับมีที่จุดเด่นมากๆเลยท่านต่อกับโทรทัศน์ได้เลยครับ เข้าช่องนะฮะของ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี นะครับทีวีก็จะมี เอ อาร์ ซี นะ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นเดียวครับต่อกันตรงนี้เชื่อมต่อกันได้อย่างง่ายดายนะครับเราก็เปิดหนังหรือว่าเราจะฟังเพลงก็ได้นะครับดูหนังฟังเพลงก็ได้แต่ถ้าคาราโอเกะแล้วท่านก็เปิดจาก YouTube คาราโอเกะก็ได้นะแล้วก็เปิดได้เลยครับจากทีวีมันจะมาเข้าต่อออกสู่ลำโพงคู่นี้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญตัวนี้ มี รีโมทครับซึ่งนอกจากท่านจะ touch screen ทางด้านหน้าจอสวยงามนี้จอใหญ่ได้แล้วท่านก็ยังปรับรีโมทนี้ได้ที่ผมชอบนั่นก็คือสามารถปรับ Echo นะครับหรือปรับ Room Mode ได้นะครับหลายระดับเลยนะครับ ตัวนี้ง่ายดายมากๆนะครับโดยผ่านรีโมทหรือท่านจะปรับระดับเสียงเพลง ก็มีปุ่มปรับระดับเสียงเพลงง่ายดายท่านอยากจะเพิ่ม volume เสียงของไมโครโฟน ท่านก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ เรียกว่าสะดวกสบายนะครับอ่ะเรามาดู option สำหรับ แอมป์ ดี เค เอ Series รุ่นนี้กันสักนิดหนึ่งครับ เรามาดูหน้าจอนะครับ แอล อี ดี ของทาง แอมป์ ดี เค เอ Series นะครับ จะเห็นเป็น หก ช่อง หก โหมดด้วยกันนะครับ ที่เราสามารถปรับได้นะครับ ช่องแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ และช่องที่สองนะครับจะเป็น ดี เอส พี Mode ตัวนี้จะเป็นการปรับเสียงนะครับ Echo นะครับ โดยใช้เรียกว่าเป็น Room Calibration ที่มีอยู่ในโปรแกรมของ แอมป์ Karaoke อยู่แล้ว มีให้เลือกหลายระดับนะครับ และตัวนี้เป็นปุ่มที่เอาไว้ Set Up นะครับ เราจะใช้รีโมทก็ได้ เราใช้ touch screen แบบนี้ก็ได้นะครับ และตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับเสียงเพลงระดับความดังนะครับ และระดับความดังของไมค์คือช่องถัดมานะครับ และระดับความดังของเอฟเฟกต์ครับนะฮะอ่ะเรามาดูอันแรกกันเลยครับ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ จะเห็นมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ Input หนึ่ง สอง สาม และ เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ครับ ตัวนี้นะครับนี่ฮะช่องสุดท้ายนะครับของเขาจะนำไว้ต่อกับทีวีได้เลยนะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี ช่องนี้นะครับ และด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของช่อง อาร์ ซี เอ Input นะครับเขาจะเขียนว่าวิดีโอแล้วก็ ดี วี ดี Input นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใส่ อาร์ ซี เอ Input เข้าตรงนี้ได้ รวมถึงมี Optical นะครับ เข้ามาทางช่องด้านนี้นะครับ Optical แล้วก็เป็น Bluetooth นะครับ เราสามารถส่งสัญญาณเพลงผ่านระบบบลูทูธระบบเพลงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี ทางด้านหน้านะครับ ส่วนทางช่องต่อด้านหน้านะครับ ผมถือว่าสะดวกสบายครับ เอาไว้รองรับใครที่อยากเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี เข้าทางด้านช่อง ยู เอส บี นี้ได้เลยนะครับ และตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี เล่นแบบ เอ็ม พี สาม ครับ มีรองรับไว้ทางด้านหน้านะครับ มาดูในส่วนที่สองกันบ้างนะครับ จะเป็นโหมดของ ดี เอส พี นะครับ จะมี แปด รูปแบบด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ โดยเขาจะมีโปรแกรมมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ดี เอส พี สอง นะครับ เขาได้โปรแกรมมาว่าเหมาะกับลำโพง เจ บี แอล นะครับ ในกรณีเราใช้ลำโพง เจ บี แอล และ ดี เอส พี สาม นะครับ จะเหมาะกับลำโพง Bose นะครับ และ ดี เอส พี แปด นะครับ ซึ่งเขาตั้งไว้แล้วว่าจะเหมาะกับลำโพง Sound Vision ครับ นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้ เจ็ด กับ แปด นี่แหละนะครับ มาดูในช่องของตัวนี้ครับ Music นะครับ เราสามารถปรับระดับความดังได้นะครับนะฮะ แล้วแต่เราต้องการนะครับ ความดังก็จะมีโอ้จนถึงร้อยเลยนะครับ ก็อันนี้ส่วนมากเราปรับไม่เกิน ห้าสิบ หรอกครับนะฮะ แล้วก็ถัดมาครับ ปรับระดับเสียงเพลง Music ได้แล้วนะครับ ก็ยังปรับระดับ ไมค์ความดังได้นะครับ ทางด้านนี้ด้วยนะครับ ก็โดยมากก็ไม่เกิน ห้าสิบ หรอกนะครับ ก็เรียกว่าเต็มห้องแล้วครับ ในตัวสุดท้ายที่เป็นเอฟเฟกครับ โหมดเอฟเฟกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะมีความที่พิเศษนะครับ เป็น room mode นะครับ เราสามารถปรับเพิ่มเอฟเฟกให้เสียง Echo นะครับ เรียกว่าเยอะขึ้นหรือน้อยลงนะครับ โดยมากเราก็ปรับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครับ ไม่เกินนี้นะครับ แต่แล้วแต่ชอบนะฮะ ใครที่อยากได้ Echo เยอะๆหน่อยก็ปรับเยอะขึ้นนะครับ เราลองมาดูช่องต่อทางด้านหลังกันนิดนึงนะครับผมนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเสาสัญญาณบลูทูธนะครับนะฮะ ก็มีแถมมาให้อยู่แล้วในกล่องนะครับ และตัวนี้เป็นช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ครับ ตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ Output นะครับ และเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ เอ อาร์ ซี ด้วยนะครับ ช่องต่อโทรทัศน์มาต่อเข้าตรงด้านนี้เลยนะครับ ทางด้านขวามุมสุดนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ และถ้าท่านใดมาจากกล่อง เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น True เอ ไอ เอส หรือว่ากล่อง Apple ที วี มาเข้า Input ใดก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ Output ตัวนี้ไปออกยังทีวี หรือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ก็ได้นะครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นช่อง Input แบบ Analog Input นะครับ อาร์ ซี เอ นะครับ ก็มาเข้าตรงนี้แล้วแต่การใช้งานและ Output มีทางด้านนี้มีอย่างละ สี่ ช่องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องของ Optical นะครับ เพื่อรองรับนะครับสำหรับทีวีรุ่นเก่านะฮะ อ่า อีกด้านนี้นะครับจะเป็นช่องที่เสียบ ช่องต่อของไมโครโฟนครับนะฮะ อย่างตัวอย่างเช่นนะครับ เราใช้ไมโครโฟนรุ่นเริ่มต้นที่เราแนะนำไปนะครับ ก็เข้ามาต่อเสียบทางด้านนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ ก็จะมีอยู่ สอง ชุดด้วยกันนะครับ เรียกง่ายว่าถ้าเป็นไมค์ลอยก็ได้ ไมค์ลอยคู่ สอง ตัว ไมค์ลอยคู่อีก สอง ตัวรวมเป็น สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็รองรับนะครับ อีกทางด้านหนึ่งนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นช่องต่อเอ่อไฟนะครับนะฮะ สายไฟ เอ ซี นะครับ เข้าไปนะครับ และตรงนี้จะเป็นช่องต่อของสายลำโพงครับนะฮะ ก็ออกลำโพงซ้ายขวาได้เลยนะครับ เมื่อมีแอมป์ที่ดีแล้วนะครับผมนะฮะแน่นอนวันนี้เปิดตัวเลยครับในร้านของ AUDIONICE Center ที่แรก นั่นก็คือไมโครโฟนครับมาพร้อมกระเป๋านะครับแบบไลฟ์สไตล์ฮิ้วแบบสวยๆ พกพาไปที่ไหนก็ได้ เพราะเขามีแค่แค่นี้เองนะ ไมค์หนึ่งคู่ นะครับ มีอยู่ ห้า สีด้วยกันนะครับผม มีสีขาว สีดำ สีม่วง และที่ผมถืออยู่นี่ก็คือสีฟ้านะครับ และที่ชอบมากๆสำหรับสาวๆ ก็คือสีชมพูครับ อันนี้มาแบบ ห้า สีด้วยกัน ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ชุดของเขานะครับก็จะมีตัวนี้เลยนะฮะ สะดวกสบายมาก สามารถใช้เชื่อมต่อกับแอมป์ ดี เค เอ Series ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ครับจะมีหัวแจ็คอยู่นะครับ เสียบเข้าไปทางด้านหลังนะครับ แค่นี้เองนะครับ หรือท่านจะไปใช้ในงานอีเวนต์หรือว่าออกนอกบ้านนะครับ ได้เลยนะครับ outdoor ก็ได้ indoor ก็ได้ แค่พกตัวรับตัวนี้ ส่งสัญญาณตัวนี้นะครับ มายังไมโครโฟน แค่นี้เองครับ และตัวนี้พิเศษ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันสามารถปรับอะไรได้บ้าง มาดูในส่วนของตัวรับไมโครโฟนกันนะครับสำหรับรุ่น ดี ดับเบิลยู to go นะครับที่มี ห้า สีด้วยกันครับ ตัวนี้ก็นะครับเป็นตัวรับสัญญาณครับ สามารถเสียบต่อเออสายแจ็คอย่างนี้ได้เลยนะครับ กับเครื่อง Amplifier Karaoke นะครับ ก็จะมีจอแสดงผลนะครับให้เราเห็นอยู่นะครับ สังเกตสีเขียวๆทางด้านบนนี้นะครับ จะเป็นตัวแสดงผลของแบตเตอรี่นะครับ ที่ทนความจุได้ถึง ห้า ชั่วโมงนะครับ หรือจะเสียบชาร์จตลอดเลยก็ได้นะครับ โดยใช้ Type C นะครับ ต่อเข้าทางด้านหลังด้านนี้นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะแยกเลยนะครับ จะเขียนว่าเป็นไมโครโฟนหนึ่งครับ และไมโครโฟนสองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะสามารถปรับเอฟเฟกต์ได้นะครับ โดยกดปุ่มค้างนะครับ ทางด้านนี้นะฮะนะฮะก็พอกดปุ่มค้างนะครับ มันก็จะขึ้นตัวสีเขียวนะครับ ดังภาพนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าพอกดปุ่มค้างมันขึ้นสีเขียวนะครับ ตัวนี้เราก็กดเลื่อนลงได้นะครับ ว่าเราจะปรับโหมดอะไรนะครับผมนะฮะนี่ฮะปรับเป็นเอฟเฟกต์ก็ได้นะครับ ตัวนี้ความดังนะครับ เราก็ปรับได้ครับ ตัวนี้ความดังอยู่ที่ แปดสิบ ครับนะฮะเราก็ปรับมาเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเอฟเฟกต์สองนะครับ อย่างที่ผมกดไปนี้นะครับ เอฟเฟกต์สาม เอฟเฟกต์สี่ เอฟเฟกต์ห้านะครับนะฮะจนกลับมาถึงเอฟเฟกต์หนึ่งอันนี้หมายถึงเอ่อเราอยากจะให้เสียง Echo มากขึ้น ห้า ระดับนะครับ โดยมากผมจะปรับอยู่ที่ หนึ่ง หรือ สอง เองนะครับ ไม่ได้เยอะกว่านั้นนะครับเสียง Echo ของเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถปรับ bandwidth ความถี่ได้โอ้โหหลายสิบ bandwidth เลยนะครับ สามารถถ้าความถี่ชนกันตัวนี้ก็สามารถปรับเลี่ยงได้นะครับ ถือว่าสะดวกสบายครับนะครับ ก็ปรับไม่ยากครับ ตรงนี้พร้อมให้คำปรึกษานะครับ ทั้งไมค์หนึ่งไมค์สองครับ ปรับลักษณะเดียวกันเลยนะครับ นอกจากเราเปิดตัวไมโครโฟนรุ่นใหม่อันนี้ไปแล้วนะครับผมนะฮะเรายังมีไมโครโฟนที่ up level ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือรุ่นนี้ครับ เอส ยู แปดห้าศูนย์ ดี เอ ครับตัวนี้ก็เป็นคลื่น ยู เอช เอฟ แล้วนะครับผมนะฮะทำให้เสียงเสถียรข้อดีที่แตกต่างระหว่างไมค์สองรุ่นนี้นะครับ นั่นคือว่า ตัวนี้เสียงดี Echo ถึงตัวนี้ Echo ระดับกลางแต่เสน่ห์ของเขานะครับ ต้องบอกเลยครับว่า เขาให้เสียงที่ได้ detail รายละเอียดมากขึ้น นะครับเสียงร้องที่ทำให้เราได้ยินเสียงกลางมากขึ้นอิ่มขึ้นชัดขึ้นต้องบอกว่าร้องง่ายกว่าตัวเริ่มต้น ใครที่ร้องไม่ค่อยเก่งมากนักแนะนำรุ่นนี้ครับนะฮะสำหรับรุ่น เอส ยู แปดห้าศูนย์ ดี เอ ครับราคานะครับของเขานะครับเป็นไมค์ลอยคู่นะครับพร้อมเครื่องรับตัวใหญ่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับไม่ถึงหมื่นครับนะฮะก็จะมีสายชาร์จมาให้แล้วก็สายต่อนะครับที่เป็นแจ็คนะครับสามารถเข้าแอมคาราโอเกะตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับไมค์ลอยคู่นี้ครับปกติแล้วถ้าเทียบคุณภาพแล้วนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆต้องมี หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปทั้งสิ้นนะครับแต่ตัวนี้ทดสอบแล้วเสียงดีมากๆร้องง่ายมากๆนะครับผมและเสียงทำให้เราแบบร้องเพลงอะไรก็เพราะนะครับแน่นอนนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับโดยเฉพาะความสุขในการร้องเพลงกับครอบครัวครับชุดคาราโอเกะดีๆที่ AUDIONICE Center ผมแอดดี้แนะนำวันนี้ครับแบรนด์ของ Sound Vision นะครับที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับผมขออนุญาตอ้างอิงอีกนิดนึงนะ นะครับก็ พี่พลพลนะครับศิลปินนักร้องนะครับผมก็เลือกใช้ system ของ Sound Vision นะครับรวมถึงใช้ไมค์ของ Sound Vision ด้วยนะครับนะฮะพี่เขาก็ชอบขนาดเป็นนักร้องที่เรียกว่า เป็นระดับดีว่าเสียงร้องดีมากๆนะครับพี่พลพลก็เลือกใช้ Sound Vision นั่นก็เป็นเครื่องการันตีหนึ่งอย่างนะครับพี่เขาไปเลือกซื้อเองนะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรือว่าพรีเซนเตอร์แต่อย่างใดนะครับผมก็กราบขอบพระคุณพี่พลพลด้วยนะครับผมก็เลยอ้างอิงนะครับเพราะพี่พลพลนะครับชื่นชอบแบรนด์ Sound Vision แบรนด์นี้นะครับเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับอ่ะชุดคาราโอเกะวันนี้ลำโพงครับนะฮะตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับเสียงดีมากๆตั้งที่ไหนก็ดูดีนะครับผิว High Gloss และเสียงดีมากๆวูฟเฟอร์ขนาดใหญ่ แปด นิ้ว tweeter สาม นิ้ว สอง ดอกนะครับรายละเอียดเสียงนี่ระยิบระยับอยากให้ทุกคนมาลองฟังเลยนะครับจะแขวนก็ได้นะครับสำหรับลำโพงนี้และฝากไว้ด้วยกับ แอม ดี เค เอ Series นะครับเป็นแอมคาราโอเกะจอ touch screen จอใหญ่รวมถึงมีรีโมทปรับเสียงเพลงปรับเสียง Echo นะครับปรับเสียง room mode หรือจะปรับเสียง volume ของเสียง ร้องนะครับทำได้ เพียงแค่อยู่ที่มือเรานะครับ และไมโครโฟนนะครับ เปิดตัวแล้วนะครับ มี ห้า สีด้วยกันนะครับ ราคาเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้เสียงเพราะมากๆนะครับ และสามารถปรับ Echo ได้อีก ห้า เอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับ ดีมากๆ ครบเครื่องเลย แล้วใครที่อยากร้องง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แนะนำให้เล่นรุ่นนี้ครับ เอส ยู แปดห้าศูนย์ ดี เอ ครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้ก็เสียงดีมากๆ และร้องง่าย ร้องเพราะร้องสบาย ร้องเพราะผมว่าตัวเริ่มต้นนี้ก็ดีมากๆแล้ว ใครที่ทำร้านอาหารร้านคาราโอเกะก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้าน AUDIONICE Center ครับ เรายินดีนะครับ มีทีมงานติดตั้งระบบ setup ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านท่าน หรือจะเป็นระบบห้องอาหารร้านอาหารร้านคาราโอเกะ เรายินดีไปบริการดูแลให้ถึงที่ติดตั้งแบบเสร็จสรรพแบบมืออาชีพด้วยนะครับ วันนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุข ผมทิ้งท้ายกับเพลงที่ผมร้องทดสอบ แบบคร่าวๆนะครับ อาจจะร้องไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ แต่ลองไปฟังดูสักสองเพลง เพลงไทยหนึ่งเพลงและเพลงสากลหนึ่งเพลง และฝากไว้ด้วยครับ กับชุดคาราโอเกะเสียงดีราคาจับต้องได้นะครับ ในวันนี้ผมแอดดี้ AUDIONICE Center รามอินทราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคน ดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่ เกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนใกล้กัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย ต้องคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ ขอบคุณครับสำหรับบทเพลงเพราะๆจาก Sound Vision ครับ Fly me to the moon and let me place among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You, you are all I long for, all I see at the door. In other words, please be true. In other words, I love you. Sound Vision, I love you.